Music Arms
สวัสดีครับ ผมเจ Music Arms นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับนี่เลย แอม Combo Set Warwick BC ยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู option กันดูนะครับ ก็ในเรื่องของ option นะครับ ตัวนี้ก็จะมี สอง Input ครับ ก็คือจะมีเป็นแบบ Active และ Passive นะครับผม ส่วน อี คิว ก็จะเป็น สาม อี คิว นะครับ มี Bass Middle Treble แล้วก็ Volume ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมเรื่องความดังนะครับผม ส่วนด้านนี้จะเป็นช่อง สามจุดห้า มิล aux in นะครับผม ไว้ต่อเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม หรือว่าโทรศัพท์มือถือครับ ไว้เปิดเพลงแล้วก็เล่นไปด้วยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นช่อง สามจุดห้า มิล Headphone นะครับ ไว้ต่อหูฟังนะครับ ไว้สำหรับซ้อมอยู่บ้านแบบไม่ให้แบบเสียงออกแอมนะครับ อันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับผม คือถ้ามีไฟขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่ากำลังเปิดใช้งานอยู่ครับ แต่ถ้าไฟดับอย่างเงี้ยแปลว่า ปิดการใช้งานแล้วครับ ครับด้านลำโพงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง แปด นิ้ว ยี่สิบ วัตต์นะครับ ให้เสียงย่านเบสค่อนข้างแบบลึกเลยตัวนี้ แล้วก็มันจะมีอีกลำโพงนึงนะครับผม เป็นลำโพงขนาด สอง นิ้วนะครับ ที่ให้ย่านเสียงย่านแหลมนะครับ ก็จะมีช่องระบายลมสองช่องนะครับผม แปะด้วยตะแกรงเหล็ก อย่างเท่เลยครับตัวนี้ ส่วนเคสเขาก็จะเป็นแบบผ้ากำมะหยี่นะครับ ดูสวยงามครับ ครับ เดี๋ยวมาลองปรับ อี คิว ลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมลอง ลดสเปซเพิ่มแหลมหน่อยครับ ผมเดี๋ยวลองปรับ ประมาณนี้ดูนะครับ ลองขับย่านเบสดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด ให้ max เลยนะครับผม ทั้ง volume แล้วก็ อี คิว ต่างๆนะครับ เพื่อลองทดสอบว่ามันดังได้มากสุดได้เท่าไหร่นะครับ จากเท่าที่เราทดสอบเจ้า บี ซี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับผม ด้วยดอกขนาด แปด วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ แปด นิ้ว แล้วก็ตัว ดอกเล็กเนี่ยครับทำให้ขับย่านเบสและย่านแหลมค่อนข้างแบบครอบคลุมเลยนะครับผม แต่ตัวนี้ก็คือยังเป็นรุ่นกลางๆนะครับผม แต่ถ้าจะเอาไปเล่นแบบกับวงจริงๆอ่ะผมแนะนำแบบอัพขึ้นไปสักสี่สิบก็ได้ครับ แต่ถ้าจะไปซ้อมอยู่บ้านเฉยๆอยากได้แบบซาวด์เบสค่อนข้างแบบครบถ้วน ตัวนี้ก็ค่อนข้างเอาอยู่นะครับ ในราคาแค่ สี่พัน กลางๆเองครับผม ยังไงถ้า คุณลูกค้าคนไหนสนใจอยากเข้ามาทดสอบเสียงนะครับ สามารถเข้ามาชมที่ทางร้านเราได้เลยนะครับ ร้านเราจะมีทั้งหมดสองสาขานะครับ มีมินิเวิลด์สำโรงแล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์ครับ ยังไงฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
Music Arms.